ในเทศกาลวันคนโสดครับทางกรมไปรษณีย์จีนเนี่ยเขารายงานว่าบริษัทจัดส่งพัสดุด่วนของจีนนะครับได้มีการจัดการพัสดุรวม
ค่ะ
675 ล้านชิ้นทั่วประเทศอันนี้เฉพาะในวันที่ 11 พฤศจิกายนวันเดียวนะครับซึ่งเป็นเทศกาลช้อปปิ้งออนไลน์วันคนโสดซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 26.16% เมื่อเทียบกับรายปี กรมไปรษณีย์นะครับระบุว่าภาคการจัดส่งของประเทศนะครับมีความพร้อมรับมือฤดูกาลช้อปปิ้งตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับไปจนถึงเทศกาลตรุษจีนปีหน้าในราวเดือนกุมภาพันธ์โดยได้มีการปรับปรุงขีดความสามารถและประสิทธิภาพในการจัดส่งครับเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคุมเข้มระบบทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคพัสดุด้วยครับ ทั้งนี้นะครับปริมาณธุรกิจในภาคการจัดส่งของจีนเนี่ยก็ได้มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หลังฟื้นตัวจากการระบาดของ
ค่ะ
covid-19 ครับ ทางด้านกรมไปรษณีย์จีนนะครับได้คาดว่าจำนวนพัสดุที่บริษัทจะต้องรองรับในปีนี้เนี่ยอยู่ที่มากกว่า 75,000 ล้านชิ้นของทั้งปีเลยครับ
ค่ะ จากตัวเลขที่คุณทีมสรุปมาแล้วก็จากที่ดิฉันคุยไปเมื่อตอนช่วงที่เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็ทำให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซหรือว่าการจำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นแล้วก็ที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะเราก็จะได้เห็นว่า ร้านหรือว่ากิจการต่างๆก็ไม่เพียงแต่วางสินค้าไว้ที่ห้างสรรพสินค้าเท่านั้นหรือว่าซูเปอร์สโตร์ใหญ่ๆเท่านั้นแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะจำหน่ายในช่องทางที่เป็นออนไลน์แบบนี้ด้วยแล้วก็ได้รับความสนใจมากเลยนะคะเวลาที่มีการจัดมหกรรมช้อปปิ้งลดราคาแบบนี้ค่ะในจีนก็เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องบอกว่า 11.11 เนี่ยเริ่มมาจาก อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีนนะครับที่ชื่อว่าอาลีบาบาในปี
อืม
2552 ครับปีแรกปีนั้นนะครับเขามีรายได้เพียงแค่ 237 ล้านบาทส่วนในปีนี้เนี่ยทำยอดขายพุ่งสูงถึง 498,200 ล้านหยวนครับหรือว่าประมาณ 2.2 ล้านล้านบาทนะครับอันนี้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงนะครับในวันที่ 11.11 เท่านั้นเองนอกจากนี้นะครับอาลีบาบายังทำสถิติรายได้ทะลุสถิติของปีที่แล้วที่ 268,400 ล้านหยวนหรือว่าราว 1.2 ล้านล้านบาทภายในเวลาสั้นๆครับ
ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในช่วงพีคนะครับแพลตฟอร์มอาลีบาบาจะมีการซื้อขายสินค้าถึง 583,000 คำสั่งซื้ออันนี้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้นเองครับ
ค่ะนี่คือเรื่องราวที่เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะเวลาหมดซะแล้วล่ะค่ะครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาคุยกับคุณผู้ฟังอีกอย่าพลาดที่จะติดตามรับฟังรายการสารสัมพันธ์ไทยจีนนะคะวันนี้คุณทิมสันตสมบัติจาก CRI และดิฉันภาวินีจากวิทยุจุฬาลาคุณผู้ฟังไปแล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจษ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออาจารย์เจตที่หลายๆท่านเรียกนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ SciFind นะครับของสถานีวิทยุจุฬานะครับ สัปดาห์นี้เป็นรายการสดนะครับสัปดาห์ที่แล้วขออภัยด้วยไม่สามารถจัดสดได้นะครับสัปดาห์นี้รายการสดครับฉะนั้นสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยได้นะครับที่เบอร์ 02-218-3975-7 ครับ 02-218-3975-7 นะครับหรือว่าพูดคุยผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับก็ตอนนี้ก็มีทำ Facebook Live อยู่ด้วยนะครับฉะนั้นสามารถจะเข้าไปดูได้ที่เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ JESSADA แล้วก็ D Dog เด่นดวงบริพันธ์นะครับ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่หลายๆท่านได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่านะครับจริงๆถ้าถามว่าต้นสัปดาห์มีอะไรเด่นๆนะก็คงไม่พ้นกับเรื่องของการเลือกตั้งใช่ไหมครับนะสัปดาห์ที่แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ตอนที่คุยกันในที่ผมอัดเทปคุยกันไว้นะครับว่าเป็นการเลือกตั้งของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือถ้าใครติดตามคงสนุกนะคงจะได้เห็นว่าระบบการเลือกตั้งของเขาก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนใช่ไหมครับมีเรื่องของการนับคะแนนต่างๆที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยโดยเฉพาะคะแนนที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า electoral vote นะครับคือมีการว่าถ้าเกิดรัฐนี้ใครชนะ ก็ต้องไปดูก่อนไม่ใช่เอาคะแนนมันรวมๆกันนะต้องไปดูว่ารัฐนี้มีเสียงผู้มีสิทธิ์เลือกมีคณะเลือกตั้งหรือ electoral เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วมารวมๆกันแล้วก็ลุ้นระทึกมากเลยครับจนกระทั่งสุดท้ายนะครับจากคะแนนที่ตอนแรกคุณไบเดนก็บางรัฐนะครับก็ต้องโดนทางด้านคุณทรัมป์เนี่ยแซงอยู่นะครับนำอยู่ซึ่งถ้าเกิด ขออภัยนะครับพอดีกินน้ำอัดลมด้วยมันก็เลยเลยนิดนึงพอดีเพิ่งสอนมาด้วยครับเลยเจ็บคอนิดนึง ถ้าเกิดทางด้านคุณไบเดนนะครับไม่ชนะในหลายๆรัฐที่เขาเล็งๆไว้เนี่ยครับก็อาจจะแพ้โดยภาพรวมได้แต่คะแนนก็กลับมาพลิกชนะได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ในระบบประชาธิปไตยนะครับก็ถือว่าน่าตื่นเต้นทีเดียวนะครับว่าเราสามารถจะ เอาผลของความเห็นของคนในสังคมนะมันเป็นตัวตัดสินปัญหาได้เช่น นโยบายโควิดจะเอาไงดีนะถ้าจะเอาแบบทรัมป์ที่แบบค่อนข้างจะปล่อยไม่ค่อยจะเข้มงวดดีหรือว่าจะเอาแบบไบเดนที่น่าจะเข้มงวดกว่าดีอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของการที่ทำให้คนได้ตัดสินใจด้วยไม่ใช่แค่เลือกคนเป็นประธานาธิบดีแต่ว่าเลือกนโยบายด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้เห็นภาพอย่างนี้ในหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยนะครับที่การเลือกตั้งก็ช่วยชี้สิ่งต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เรื่องของการเลือกตั้งนะครับส่วนเรื่องของ สถานการณ์ที่เป็นข่าวทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆก็มีหลากหลายเรื่องมากเลยนะครับที่จะคุยกัน เมื่อกี้เพิ่งโพสต์ไปหลายๆอย่างก่อนขึ้นมานะครับก็ลองถ้าใครมีโอกาสไปดูที่ Facebook ผมได้นะครับก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยที่ขำๆนะแล้วก็เรื่องที่ใหญ่ๆหลายๆเรื่องผมแตะเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้างก่อนนะครับอย่างเช่น มีใครได้ไลน์มาไหมครับนั่นอาจจะค่อนข้างจะส่งมาทางไลน์มากกว่านะครับว่าห้ามกินอีกแล้วนะครับพวกอาหารห้ามกินมาอีกแล้วนะครับคราวนี้บอกว่าอะไรครับบอกว่า ช่วยบอกทุกคนที่บ้าน ฤดูลูกพลับออกตลาดกินลูกพลับห้ามต่อด้วยนมเปรี้ยวและกล้วยหอมเพราะจะทำให้เป็นพิษต่อร่างกายมีข่าวออกมาแล้วเด็กคนหนึ่งไปยังไม่ถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตใครมีกลุ่มไลน์เพื่อนฝูงเยอะๆช่วยกันส่งต่อด้วยเสียเวลาแค่2 นาทีช่วยคนได้บุญกุศลไม่รู้จบจำให้แม่นห้ามหรือ เฮ้อนะครับ <laughs> คือจริงๆถ้าเกิดอ่านตามรูปประโยคเนี่ยมันก็มีอะไรที่แบบมันจะเป็นไปได้หรืออะไรอย่างแล้วก็มันมีประโยชน์ที่ทำให้เรารู้เลยว่ามันผิดปกติแล้วเช่นบอกว่าต้องช่วยส่งกันต่อเยอะๆนะจะได้ช่วยคนได้บุญกุศลครับแบบนี้ครับจริงๆมันเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าข้อความพวกนี้น่าจะเป็นข้อความที่ไม่จริงนะครับ อาหารที่ห้ามกินร่วมกันเนี่ยมันก็มีแชร์กันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วถ้าเราไปไล่ดูทีละตัวทีละตัวเนี่ยแทบไม่มีตัวไหนเลยครับที่เป็นเรื่องจริงสักตัวนะครับ ถ้าเคยคุยกันในรายการก่อนหน้านี้น่าจะมีหลายตัวนะอย่างเช่นอะไรดีนะโคลาผมกินโคลาใช่ไหมครับห้ามกินโคลากับทุเรียนเคยได้ยินไหมครับนะบอกว่าถ้ากินโคลากับทุเรียนจะกลายเป็นอะไรนะ มีโรคในทุเรียนมีสารกำมะถันมีซัลเฟอร์เจอน้ำอัดลมไปจะทำให้กลายเป็นพิษพิษเท่างูเห่าคนจีนเตือนไว้ห้ามกินทุเรียนกับน้ำอัดลมอะไรเงี้ยครับก็ไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆครับเป็นเรื่องที่มั่วขึ้นมานะครับถ้าอย่างมากก็จะมีทุเรียนห้ามกินกับสุราแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับมันมีงานวิจัยที่บอกว่าในทุเรียนเนี่ย มันมีสารบางตัวนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้น แล้วทำให้กระบวนการในร่างกายของเราเนี่ยครับไม่สามารถย่อยสลายแอลกอฮอล์หรือว่าอนุพันธ์นะฟอร์มาลดีไฮด์ที่มาจากแอลกอฮอล์ต่อไปเนี่ยได้มันก็เลยกลายเป็นพิษมากขึ้นอันนี้ก็มีการพูดถึงกันฉะนั้นอย่างนี้พอเป็นไปได้เนี่ยก็มีคำเตือนจากสาธารณสุขเป็นระยะว่าห้ามกินทุเรียนกับสุรานะแต่ไม่เคยห้ามกินทุเรียนกับโคลาหรือแอลกอฮอล์น้ำอัดลมนะครับแล้วเนี่ยกลับมาตรงนี้แล้วกันมา แล้วดูลูกพลับออกตลาด คือคำว่าแค่เราดูลูกพลับออกตลาดนี่ก็รู้สึกแปลกๆไหมครับประเทศไทยมีด้วยเหรอเราดูลูกพลับแสดงว่าจริงๆแล้วเป็นเนื้อความที่ไปแปลใครมาผิดๆถูกๆแน่ๆนะครับแล้วจริงๆก็คือเป็นลักษณะของภาษาจีนนะเพราะถ้าตามต้นกำเนิดของข้อความที่แชร์กันผิดๆเนี่ยคือจากจีนแน่ๆครับมันจะมีลูกพลับเนี่ยไม่เป็นไรประเทศไทยอาจจะมีลูกพลับขายบ้างตามเยาวราชตามตลาดนั้นห้ามกินต่อด้วยนมเปรี้ยว มันจะห้ามทำไมครับ <laughs> นะคือลองคิดดูนะลูกพลับมันก็ผลไม้ใช่ไหมครับแล้วก็กินกับนมเปรี้ยวคือผมก็โพสต์ให้รูปให้ดูว่าก็มีคนขายมันมีสูตรขนมใช่ไหมเช่นแบบเป็นโยเกิร์ตลูกพลับนมเปรี้ยวลูกพลับก็มีขายนะครับ แล้วกล้วยหอมด้วยแล้วกล้วยหอมมันจะมันอันตรายยังไงคือถ้าใครเคยกินแบบซีเรียลแบบฝรั่งนะครับกินอาหารเช้าที่เป็นซีเรียลธัญพืชคอนเฟลกเนี่ยก็จะมีการใส่โยเกิร์ตใช่ไหมครับใส่นมเปรี้ยวแทนนมธรรมดาก็กินได้ไม่ผิดอะไร แล้วจะใส่ผลไม้ตามใส่กล้วยหอมใส่ลูกพลับก็กินได้สรุปคือไม่มีอันตรายใดๆครับกินได้นะครับนะบอกว่ามันพิษต่อร่างกายข่าวออกมาเด็กคนหนึ่งเด็กคนไหนก็ไม่บอกไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตโรงพยาบาลไหนก็ไม่บอกงั้นข้อมูลอะไรก็ตามที่เราได้รับการแชร์แบบนี้นะครับนี่เป็นลักษณะของ เรียกว่าข้อมูลที่เป็นต้นแบบให้เห็นได้เลยว่านี่คือของปลอมแน่ๆรูปประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสะดุดได้ทุกอันถ้าเราสะดุดนะครับความขำคือว่าคนส่งมาถามผมแล้วถามเรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องเก่าเลยนะหลายหลายปีก็เคยโพสต์แล้วก็กลับมาถามแล้วผมก็โพสต์ไป4รอบครับ โพสต์ไป4รอบเรื่องนี้นะครับว่าเป็นไปได้เพราะว่าเราอยู่บนแพลตฟอร์มอย่างผมอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็น Facebook ซะเยอะนะครับแล้วก็มันเป็นไปได้ว่าแพลตฟอร์มอื่นน่ากลัวเช่น LINE เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่ากลัวเพราะว่าบรรดาผู้สูงอายุค่อนข้างจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้หลังเกษียณใช้ซะเยอะแล้วการส่งต่อบางทีไม่มีการเช็คข้อมูลนะเป็นข้อมูลสั้นๆมาก็เชื่อตามกันฉะนั้นอันตรายนะครับ เรื่องสั้นๆเล็กๆไปหนึ่งเรื่องนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากมายแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนส่งมาถามผมใหม่ <laughs> นะครับเรื่องที่2อันนี้มาเรื่องแบบดีบ้างดีกว่าเป็นเรื่องประเภทที่ให้เราคิดเล่นๆแล้วดูซิว่ามีคำตอบไหมเพราะผมขนาดผมเองยังไม่มีคำตอบเลยนะครับน่าสนุกดีนะก็ลองไปหาดูใน Facebook ผมนะครับอาจจะเห็นภาพชัดเจนครับคืออย่างนี้ครับนักข่าวเนี่ยชอบโทรมาถามผมด้วยคำถามแปลกๆอาจารย์เห็นหรือยังมีรูปใหม่ล่าสุด เขาแชร์กันอยู่เนี่ยอาจารย์เห็นไหมเรื่องขนตาว่ายังไม่เห็นเรื่องขนตาเลยเหรอ คือในรูปที่เขาแชร์กันเนี่ยครับซึ่งอาจจะมาจากเพจที่ไม่ใช่เพจของเจ้าของจริงๆนะปกติถ้าเป็นใครไปเจออะไรมาแล้วเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยเรายังพอทักหลังไมค์ไปคุยกับเขาได้ว่าจริงๆเจออะไรเหรอหรืออะไรขอข้อมูลเพิ่มส่วนใหญ่พวกนี้เป็นเพจที่แชร์รูปมาอีกทีนึงบอกว่าในรูปเนี่ยมันเหมือนกับถุงก๋วยเตี๋ยวครับแต่ว่ามองเข้าไปในถุงเนี่ยมันก็ดูเป็นกระดูกหมูแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายขนตามากเลยครับ <laughs> คือท่านนึกภาพขนตาปลอมที่เป็นแผงจะอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีคำถามบอกว่าเพื่อนๆคิดว่าใช่ขนตาหมูหรือเปล่าสงสัยมากเขาบอกว่าได้มาจากโพสต์ในกลุ่มหนึ่งเจ้าของโพสต์ว่าเขาสั่งต้มเล้งมา ต้มเล้งรู้จักใช่ไหมครับเล้งก็คือกระดูกสันหลังหมูใช่ไหมครับหรือวัวก็ได้นะครับแล้วในรูปที่เห็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือว่ามันเป็นถุงที่มีเจ้าขนตาแปลกๆอยู่ในถุงเนี่ยครับก็เดาว่าน่าเป็นถุงของเล้งที่เขาทำต้มมาใช่ไหมครับอีก2รูปจะเป็นรูปลักษณะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นมีถั่วงอกแล้วก็มีเจ้าเนื้อก้อนเนี้ยลงไปด้วยซึ่งก็ แหมมันก็ดูไม่ค่อยออกครับว่าจริงๆเป็นยังไงบ้าง คิดว่าเป็นอะไรครับ <laughs> นะครับก็นานๆทีจะมีรูปที่เราหาข้อมูลตอบไม่ได้ฉะนั้นเราก็ต้องตอบตรงๆใช่ไหมเรา บางคนรีบตอบรีบฟันธงว่าเป็นนั่นเป็นนี่อันนี้ก็ไม่ถูกหลักนะครับผมก็บอกไปว่า บอกนักข่าวไปว่าคือของพวกนี้เราดูแค่นี้ฟันธงไม่ได้มันต้องตามหลักมันต้องมีภาพอีกไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเจ้าของที่เขาเจอเจ้าสิ่งนี้ แล้วเขาคิดว่ามันเป็นสมมตินะครับบางคนบอกว่าเป็นขนตาปลอมเปล่าเพราะว่าเป็นแม่ค้าทำอาหารแล้วแม่ค้าทำขนตาปลอมตกลงไป ก็หยิบเอาขนตานั้นออกมาอีกสักรูปหนึ่งก็จะเห็นแล้วล่ะเพราะว่าเราเห็นตรงฐานได้ใช่ไหมครับตรงฐานมันจะบอกเลยว่าลักษณะนี้ก็ดูเป็นพลาสติกที่ทำขนตาปลอมไปแปะหรือว่าตรงนี้มันเป็นเนื้อเยื่อจริงๆที่มาจากลูกตาของหมูหรือว่าเล้งนี่ก็เป็นของวัวก็ได้ใช่ไหมครับอาจจะของวัวก็ได้มันควรจะมีส่วนนั้นมาให้ดูแต่ไม่มีภาพไงพอไม่มีภาพมันก็ฟันธงต่อไปยากว่าคืออะไรคือ ถ้าผมคิดว่าเป็นขนตาปลอมเนี่ยมันต้องออกมาแล้วเขาต้องเขี่ยออกมาแล้วนะครับ ถ้าถามกลับข้างคือมันก็มีความเป็นไปได้ที่เป็นขนตาของสัตว์จริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนดูกับก้อนเนื้อที่ว่าเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจับดูนะครับขนตาปลอมขนตาจริงจับดูก็รู้นะครับมันลักษณะมันต่างกันแน่นอนนะครับหรือถ้ายังไม่มั่นใจเอาแว่นขยายไปส่องเอากล้องจุลทรรศน์ไปส่องเนี่ยเห็นชัดเจนแน่ๆครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นคนบอกว่าแล้วอาจารย์แล้วขนตาหมูมันยาวเงี้ยขนตาหมูจริงๆก็ยาวนะครับหรือว่าขนตาวัวก็ยาวเหมือนกันจะบอกคนบอกขนตาหมูต้องสีขาวก็ขึ้นกับพันธุ์ของหมูด้วยหมูที่พันธุ์ขนตาดำก็มีฉะนั้นโดยภาพรวมๆนะครับก็ต้องเป็นปริศนาว่าไม่รู้นะครับแต่ที่ความฮาคือหลายคนก็คอมเมนต์ก็ไปสนุกสนานกว่านั้นเช่นอาจารย์หรือว่าเป็นขนตาคนนะ <laughs> ครับบางคนที่ถึงเรื่องแบบหนังก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนอะไรเงี้ยหรือบางคนดูหนังเรื่องชื่อเรื่อง Kingdom ป่ะครับที่ว่าเป็นซอมบี้เกาหลีอะแล้วก็เอาศพซอมบี้มาทำเป็นซุปให้คนทั้งหมู่บ้านกินเลยกลายเป็นซอมบี้ทั้งหมู่บ้านครับ ก็ขำๆนะครับถือว่าเป็น2เรื่องที่ให้เราได้เวลาได้รับข่าวสารขึ้นมาเนี่ยลองพิจารณาเล่นๆดูนะครับว่าเราคืออะไรบ้างนะครับ เรามาอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นดีกว่านะครับความตื่นเต้นอย่างหนึ่งที่มีในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือกรณีของเรื่องของโรค covid-19 นะครับมันมีความก้าวหน้าคือในมุมนึงเนี่ยมันก็จะมีความ <laughs> จะเรียกว่าความก้าวหน้าหรือความถอยหลังดีคือค่อนข้างชัดเจนในมุมนึงนะครับผมไปออกรายการทีวีมาช่อง5นะครับแล้วก็โพสต์อธิบายไปเหมือนกันว่านโยบายของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือแม้แต่คณะกรรมการวิชาการของสบคนะครับศูนย์บริหารจัดการโควิดเนี่ยฟันธงแล้วล่ะว่าเราจะลดระยะเวลาในการกักตัวผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ จากที่เคยกำหนดไว้14วันเนี่ยจะลดเหลือ10วันอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับก็รอให้สบคชุดใหญ่นะพิจารณาซึ่งตอนแรกผมคิดว่าในสัปดาห์นี้แต่ว่าเท่าที่ดูคงข้ามไปสัปดาห์หน้าดูที่ว่าไงแต่ว่าเมื่อกี้เห็นข่าวเนี่ยทางรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินก็มาพูดซ้ำอีกทีนึงว่าทำแน่นอนเรามั่นใจ เรื่องอะไรความมาตรการเราดีแน่นอนนะครับ ซึ่ง <laughs> หลายคนถ้าติดตามเรื่องโควิดอยู่ก็จะมีสองจิตสองใจใช่ไหมครับเช่นหนึ่งก็แต่พูดไปมันน่ากลัวไม่ใช่เหรอนะบิ้วกันจนกลัวไปหมดเลยเนี่ยแล้วจะให้มาลดเนี่ยจะไหวเหรอ อีกมุมหนึ่งที่คนพูดกันเยอะคือเราจะมั่นใจในมาตรการของรัฐได้หรือเปล่าอย่างนี้ครับเพราะว่า วันสองวันนี้ก็จะมีจริงๆถ้าช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเคสระยะนะครับว่าเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศแม้ว่าเราจะไม่เจอแบบยาวนานมานานมากนะครับ ซึ่งมีคนถามเหมือนกันว่าไอ้ที่ไม่เจอเนี่ยคือเพราะเราตรวจไม่พอหรือเปล่าตรวจไม่ครบคุ้มเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ว่าพอเจอขึ้นมาทีนึงเนี่ยเช่นมีเคสของฝรั่งผู้หญิงใช่ไหมครับที่สมุยล่าสุดมีเคส คนอินเดียใช่ไหมครับซึ่งอยู่ในไทยมานานตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่เพิ่งมาเจอว่ามีติดเชื้อหรือว่า เพิ่งเมื่อวานเมื่อครับที่มีทหารเกาหลีมาฝึกไทยแล้วก็ติดเชื้อด้วยนะครับคำถามพวกนี้มันยังไม่มีคนตอบ ว่า ตกลง ติดมาจากไหนคือพอมีเคสปุ๊บทุกคนก็จะโอ้เราก็เช็คคนรอบข้างเช็คคนในหมู่บ้านเช็คคนในโรงแรมไม่มีใครติดเลยนะครับแต่ตอบไม่ได้ว่าคนพวกนั้นติดมาจากไหนอันนี้ก็เป็นคำถามคาใจมาตั้งแต่สมัยที่ ระบาดที่ สนามมวยจำได้ไหมครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการระบาดประเทศไทยจริงๆไม่ได้ระบาดใหญ่โตเลยนะครับนี่แค่เคสเดียวคือที่สนามมวยนั่นแหละที่ถือว่าเคสเยอะหน่อยนะครับนะนี่ก็คือทำให้คนยังไม่มั่นใจมาตรการนะครับอ่ะ อันนั้นเป็นข่าวของประเทศไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรารอดูต่อไปเดือนหน้าเปิดผมว่าต้นปีมามกรานี่เราคงเห็นภาพชัดว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงเปล่าข่าวดีที่คนตื่นเต้นกันคือเรื่องของการผลิตวัคซีนนะครับคือจริงๆตอนนี้มีผู้ที่วิจัยศึกษาเรื่องวัคซีนทั่วโลกเนี่ยผมว่าน่าจะเท่าที่ข้อมูลเนี่ยประมาณ200กว่าตัวยาแล้วที่อยู่ระหว่างการบรรจุเราเคยคุยกันในรายการมาก่อนหน้านี้แล้วเช่น รัสเซียเคยประกาศออกมาเป็นก็ประกาศชัยชนะเลยครับว่าเขาเป็นประเทศแรกนะที่เขาในเฟส2เฟส3อะไรซึ่งคนก็จะคาใจว่าจริงเหรอเพราะว่าเขาไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับก็แค่ออกมาแถลงใช่ไหมตอนนั้นเพราะผมชื่อสปุกนิกวีถ้าผมจำไม่ผิดสปุกนิกวีวีที่แปลเหมือนกับ5เนี่ยครับ ก็ข่าวเงียบๆไปแต่ว่ารัสเซียที่น่ากลัว แล้วก็รวมทั้งจีนด้วยนะครับก็คือว่าเขาเอาคือการทดสอบ วัคซีนเนี่ยมันต้องทีละขั้นใช่ไหมครับตั้งแต่ในห้องแลบ ในเซลล์ที่เลี้ยงไว้ในสัตว์ทดลองในหนูทดลองของไทยเราก็มีศึกษานะเรามีศึกษาหนูทดลองเราจะมีลิงทดลองด้วยซ้ำแล้วก็มีศึกษาในคนคนก็จะมีคำว่าเฟส1เฟส2เฟส3เฟส1ก็ไม่กี่คนเฟส2ก็หลักร้อยคนเฟส3ต้องเยอะๆเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยในหลายทีมอย่างเช่นทีมของ รัสเซียเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าพอเขาเสร็จเฟส2เขาเล่นเอายาเขาแจกจ่ายเลยให้บรรดาเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของรัสเซียใช้เลยมันเหมือนกับเขาบอกเร่งด่วนแต่ว่า ในมุมนึงเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับคุณเอาคนของคุณเป็นหนูทดลองหรือเปล่านะครับเฟส3เนี่ย ในบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยครับก็จะมีหลายบริษัทที่พยายามศึกษากันในไทยเราก็มีความร่วมมือกับหลายๆที่รวมทั้งวิจัยเองด้วยนะกับร่วมมือด้วยฉะนั้นเราก็มักจะพูดเรื่อยๆว่าถ้าบริษัทนั้นสำเร็จเราคงได้รับวัคซีนด้วยนะเช่นบริษัทชื่อโมเดอร์นาถ้าเคยได้ยินชื่อนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือเสร็จที่เฟส2แล้วถือว่าเป็นความคืบหน้านะครับ ในข่าวต้นสัปดาห์นี้นะครับที่โด่งดังก็คือข่าวของบริษัทไฟเซอร์นะครับหลายคนบอกว่าไฟเซอร์บริษัทอะไรเหรอ รู้จักยาชื่อไวอาก้าไหมครับ <laughs> นะถ้าเคยได้ยินยาชื่อไวอาก้าก็จะรู้นั่นคือยาดังของบริษัทไฟเซอร์ซึ่งก็มีหลายยาครับนะไฟเซอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตวัคซีนนะครับแล้วก็ประกาศความสำเร็จที่คนตื่นเต้นมากทำให้หุ้นขึ้นพรวดพราดเลยนะครับคือบอกว่า ไฟเซอร์บอกว่ายาของเขาเนี่ยนะครับวัคซีนโรคโควิด -19 ของเขาเนี่ยนะครับ มีการเปิดเผยผลการทดลองของเฟส 3 ขั้นต้นต้องเรียกว่าขั้นต้นของเฟส 3เนี่ยครับ มีแนวโน้มว่ายาตัวนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคโควิด -19 ได้ถึง 90% 90% นะครับโอ้โหฟังแล้ว คือถ้าบางคนเอาต้อง 100% ไม่ใช่เหรอบอก 90% นี่เยอะแล้วครับเรื่องเป็นยังไงครับบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยครับเขาก็ทำการทดลองเฟส 3 แล้วนะและเฟส 3 เขาเนี่ยมีผู้เป็นอาสาสมัครถึง 43,000 คน เยอะมากเลยนะครับมันเป็น 43,000 คนซึ่งอาสาสมัครเนี่ยก็ต้องไปเลือกจากประเทศไทยเราคงไม่ได้ต้องเลือกจากพื้นที่ที่มีการระบาดเช่นเมืองเซาเปาโลในบราซิลเนี่ยระบาดหนักมากใช่ไหมครับในอเมริกาเองนะครับก็ข้อมูลคือมีหลายประเทศครับรวมๆกันนะที่อเมริกาบอกที่ซานดิเอโกก็มีพอดีผมเอาข่าวจากซานดิเอโกนะครับ การหลักการทดสอบก็คือว่าก็จะมีอาสาสมัครใช่ไหมครับ 43,000 คนเนี่ยครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 20,000 คนเนี่ย ได้รับวัคซีนจริงนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นยาหลอกที่ภาษาที่เรียกว่า placebo placebo ก็จะเป็นน้ำอุ้ยได้ค่าดีอย่างนี้ใช่หรอนะครับ นะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บรรดาคนที่ได้รับ ตัวยาไปเนี่ยครับถ้าเอาผลมาวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเทียบกับวัคซีนต่างๆเนี่ยครับก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเราต้องการ ยาที่มัน 100% ใช่ไหมคือถ้าเทียบแล้วเนี่ยครับบรรดาวัคซีนโรคฝีดาษนะครับหรือโรค HPV Human Papilloma Virus นะครับของอย่างสมมติที่เป็นมะเร็งปากมดลูกผู้หญิงเนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้วัคซีนที่มีอยู่ตอนนี้คือประสิทธิภาพคือเกือบ 100% ดีมากแต่ถ้าเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะหลายคนเคยฉีดนะครับประสิทธิภาพอยู่แค่ 40-60% นะครับซึ่งเราต้องฉีดซ้ำเรื่อยๆทุกปีใช่ไหมครับFDA องค์การอาหารและยาของอเมริกาเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องมีการความสามารถในการป้องกันโรคได้ที่ 50% นะได้ที่ 50% ฉะนั้นถ้าบอกว่าได้ 90% เนี่ยทุกคนตื่นเต้นว่าดีดีมากเลยนะครับ ทีนี้ คำถามที่ตีตามมาคือเราจะดีใจอย่างนั้นเลยใช่ไหมผมบอกคือยังไม่ได้ครับการมีวัคซีนเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งไม่ใช่ว่าพอมีวัคซีนแล้วคุณจะทำให้โรคเจ้าโรคโควิดเนี่ยซึ่งระบาดไปทั่วโลกตอนนี้ครับหายไปได้นะครับ ปัญหาคืออะไรครับ หนึ่งก็คือว่านี่เป็นแค่ผลการศึกษาขั้นต้นนะครับยังมีอะไรที่ต้องคิดอีกเยอะนะครับอย่างเช่นเรื่องของการผลิตแจกจ่ายจริงนะครับการผลิตแจกจ่ายจริงเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเล็งว่าก็ต้องไปขอยื่นอนุมัติกับ FDA อเมริกาว่ายอมให้ผลิตไหมเขาก็ต้องปกติอาจจะต้องใช้เวลาเป็นแรมปีแต่ว่านี่อาจจะมีการขอพิจารณาโดยด่วนถ้าโดยด่วนก็อาจจะเร็วขึ้นเช่นอาจจะแบบกลางปีหน้าเนี่ยเร็วสุดถ้าเร็วสุดเนี่ยคือกลางปีหน้ามีวัคซีนออกมา หรืออาจจะต้องช้ากว่านั้น ทางบริษัทเนี่ยวางแผนไว้ว่าถ้าปีหน้าเนี่ยน่าจะ50ล้านโดสนะครับโดสก็คือยาเนาะฟังดูก็เยอะใช่ไหมครับแล้วบอกว่าปีถัดไปปีนี้ปี2020นะครับฝรั่งนะปีหน้าปี2021แล้วก็ปี2022 2022เนี่ยได้ 1,300 ล้านโดสนะครับซึ่งฟังดูเยอะใช่ไหมครับแต่คนทั้งโลกมีอยู่ 7,700 ล้านคนนะครับแล้วแต่ละคนต้องฉีดวัคซีนคนละ2โดสอย่างน้อยมันปริมาณมันไม่พอแน่ๆมันก็เหมือนกับว่ารอบแรกที่ออกมาแน่นอนก็ต้องเป็นประเทศที่เขาลงนามกับบริษัทไว้ว่าสนับสนุนบริษัทแล้วก็จะต้องได้ยาก่อนแล้วก็ต้องไปให้กับผู้บุคลากรทางการแพทย์ผู้เสี่ยงผู้สูงอายุผู้เป็นโรคประจำตัวคือมันยังมีมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บเดี๋ยวปีหน้าผมได้ฉีดหนูได้ฉีดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็จริงๆแล้วก็ยังมีข้อที่เป็นข้อกังวลในประเภทนี้ใช่ไหมครับ ข้อกังวลอื่นคืออะไรบ้างครับก็คือว่ายาตัวนี้ครับมันมีปัญหาเรื่องการจัดส่งเหมือนกันนะเจ้าวัคซีนตัวที่ทางไฟเซอร์คิดเนี่ยครับเป็นวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสมัยใหม่ที่เขาเรียกว่าการทำ messenger RNA นะครับเป็นการสร้างสาย พันธุกรรมเล็กๆที่แต่ว่าเป็นสายที่เรียกว่า RNA เนี่ยแล้วสายเนี้ยสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ย รู้จักกับเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ได้นะครับเหมือนกับสร้างภูมิขึ้นมาแล้วก็กระตุ้นได้แต่ว่าตัววัคซีนจากสาย mRNA เนี่ยครับซึ่งจริงๆแล้วบริษัทโมเดอร์นาอีกบริษัทผมเกริ่นไว้ล่วงหน้าว่าเขาก็มีความก้าวหน้าแต่ค่อนข้างดีเหมือนกันเนี่ยนะครับ ทั้งสองบริษัทพวกนี้ใช้วัคซีนที่จะต้องจัดเก็บที่อุณหภูมิต่ำมาก -70 องศาเซลเซียสเย็นมากเลยใช่ไหมครับตู้เย็นนะมีแน่ๆ-70เราหาได้ที่ภาควิชาผมยังมีเลยแต่การขนส่งเดินทางแจกจ่ายบินจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งจากประเทศไปเมืองเมืองไปตำบลไปถึงร้านขายยาสมมตินะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นมันก็เลยแปลว่าโอเคเราได้ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยก็ยังแปลว่าเราต้องรุ้นว่าวัคซีนจากบริษัทอื่นๆทีมอื่นๆเนี่ยทำได้ผลแค่ไหนด้วยนะครับมันต้องมีวัคซีนออกมาหลายตัวบางตัวอาจจะได้ผลดี น้อยกว่าแต่จัดเก็บง่ายกว่าเป็นต้นอาจจะไม่ต้องแช่แข็งเลยก็ได้อาจจะไม่ต้องแช่น้ำเย็นเลยก็ได้นะครับบางตัวอาจจะบอกได้ผลดีในผู้สูงอายุอะไรเป็นต้นเนี่ยมันยังเรายังหวังว่าต้องมีหลายตัว คำถามตามมาอย่างคือว่าฉีดแล้วเนี่ยมันได้ผลแค่ไหน คือตอนนี้ก็คือว่าเราเริ่มทดลองกันใช่ไหมครับ ทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาแต่ภูมิคุ้มกันนั้นนะอยู่กับร่างกายในคนคนนั้นนะแค่ไหน บอกไม่ได้เลยครับนะคือมันต้องลองดูเนี่ยครับคือถ้าบอกว่า6 เดือนได้ไหมก็ต้องรอให้ครบ6 เดือนถึงจะรู้1 ปีได้ไหมก็ต้องรอให้ครบ1 ปีถึงจะรู้นะครับทางไฟเซอร์วางแผนว่าจะต้องดูเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี้ยว่าผลการมีภูมิคุ้มกันเนี่ยจะได้มากแค่ไหนเช่นขอดูอย่างน้อยสัก2 ปีได้ไหมนะครับ วัคซีนเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงวัคซีนหลายๆตัวนะครับที่เราพูดไปแล้วเนี่ยบางตัวเนี่ยมันดีมากคือเราฉีดตั้งแต่เด็กๆเนี่ยครับก็ไม่ต้องฉีดซ้ำยังได้บางทีถ้าไม่มั่นใจว่ายังมีภูมิปะก็มาฉีดกระตุ้นที่เราเรียกว่าฉีด booster เนี่ยครับ10 ปีฉีดสักครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าในกลับข้างยังจำเรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมครับเจ้านั่นเนี่ยเราต้องฉีดทุกปีเลยนะประสิทธิภาพก็ต่ำต้องฉีดทุกปีเพราะอะไรครับเพราะว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นไวรัสที่กลายพันธุ์เร็วมากนะครับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลอดฉะนั้นวิธีการของการทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่คือเขาดูว่าปีที่แล้วสายพันธุ์ไหนระบาดเยอะสุดเอาสายพันธุ์นั้นมาทำเป็นวัคซีน เราก็มีสิทธิ์จะติดสายพันธุ์อื่นก็ได้นะครับที่มันไม่อยู่ในกลุ่มของวัคซีนที่อาจจะมี3ตัว4ตัวเนี่ย ทีนี้โคโรนาไวรัสเป็นยังไงบ้างก็ยังมีข่าวดีว่าเจ้าโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดโรค covid-19 เนี่ย ยังกลายพันธุ์ช้ามากนะครับที่บางคนอ่านข่าวบอกว่าเฮ้ยเขากลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้ผมเคยพูดในรายการแล้วว่ามันไม่ขนาดนั้นมันมีแค่พันธุกรรมเปลี่ยนนิดเดียวแล้วบางคนเนี่ยมันพูดง่ายคือนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์บางคนก็ไปรีบไปเรียกมันว่าเป็น strain เป็นสายพันธุ์จริงๆมันแทบไม่ต่างนะครับมันแทบไม่ต่าง แม้แต่ผลทางด้านคลินิกว่าการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมตรงนี้ทำให้เกิดโรคง่ายขึ้นหรือติดง่ายขึ้นเนี่ยก็โดนเถียงตลอดว่ามันไม่จริงหรอกนะมันอาจจะเพราะมันแค่อยู่ในพื้นที่ระบาดเยอะก็ได้นะครับฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยวัคซีนถ้าสร้างขึ้นมาได้สำเร็จจริงๆก็คงไม่ต้องฉีดซ้ำๆเหมือนไข้หวัดใหญ่แต่ไม่มีใครบอกได้ครับว่ามันจะอยู่กับเราได้แค่ไหนฉีดได้แค่ไหนนะครับงั้นจริงๆก็เป็นประเด็นที่น่าคิดว่าเราจะต้องช่วยกันดูแลนะครับสังคมไปอีกนาน แม้แต่ประเทศอย่างอเมริกาที่เขาจะมีวัคซีนใช้เนี่ยเขาก็พูดว่ายังไงก็ตามต้องกลับมารณรงค์เรื่องใส่หน้ากากให้ได้นะทำเสียเรื่องใช่ไหมครับไม่ให้ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่คนแออัดนะครับเราชอบไปอยู่ที่คนแออัดเนี่ยคอนเสิร์ตต้องระวังเหมือนกันบ้านเราเองนะครับจริงๆที่ผ่านมาถือว่าเป็นนาทีทองนะครับผมว่าเราก็เข้มงวดกันเกินไปประมาณนึงนะและต่อไปเนี่ยจริงๆของจริงเนี่ยมันจะมาปีหน้านะครับซึ่งพอเริ่มเปิดประเทศให้คนเดินทางเข้ามาเยอะๆมันก็ต้องมีเชื้อเข้ามานะครับแล้วเชื้อเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันครับมันไม่ได้แบบว่าโดนเชื้อแล้วตายทุกคนนะครับเป็นแค่บางส่วนแต่ก็ไม่มีใครอยากติดเชื้อใช่ไหมครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับจริงๆมีอีกหลายเรื่องมากเลยผมมีเรื่อง Apple นะครับที่ว่าจริงๆแล้วไขมัน Apple ที่แว็กซ์ Apple ก็กินได้ไม่ต้องกลัวที่ว่าแชร์คลิปกันว่าละลายน้ำร้อนและอันตรายนะครับก็จริงๆมีหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ยังเหลือแค่เวลานิดเดียวก็แต่ลองอ่านดูนะครับผมว่าเป็นความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นก็คือเรื่องของไฮเปอร์ลูปนะครับไฮเปอร์ลูปนะบางคนตามข่าวแล้วว่าอะไรคุณธนาธรใช่ไหมครับเคยไปดูงานเรื่องนี้ก็ล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่มีการยิงตัวยานของไฮเปอร์ลูปนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับรถไฟความเร็วสูงแบบลอยตัวด้วยแม่เหล็กหรือเราเรียก maglev เนี่ยครับซึ่งปกติเนี่ยก็มีแต่เนี้ยเทคโนโลยีไปเร็วมากเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วยังถือว่าเรื่องใหม่ปัจจุบันก็มี maglev เนี่ยวิ่งหลายที่ทั่วโลกแล้ว ไอเดียของอีลอน มัสก์คนที่เป็นเจ้าของบริษัท SpaceX หรือว่า Tesla เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราวิ่งเจ้าเนี่ยในท่อที่ไม่มีอากาศหรือสุญญากาศเนี่ยมันน่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนะที่เคยวิ่งกันได้แบบ 300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะเร่งไปถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้คือบินเร็วกว่าเครื่องบินโดยสารแน่ๆอาจจะบินเร็วกว่ารถไฟความเร็วสูงต่างๆนะครับซึ่งคนก็เมื่อก่อนคนก็บอกแกเพ้อแกฝันนะตั้งแต่ปี 2013 ผ่านมา7ปีเนี่ยตอนนี้แกทำระบบทดสอบซึ่งจริงๆวิ่งด้วยคนวิ่งแบบไม่มีคนเนี่ยไป400รอบแล้วนะครับแต่ล่าสุดนี่คือยิงเจ้าพอร์ตเนี่ยที่มันมีคนด้วยซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทเนี่ยไปนั่งด้วยนะครับ ระยะทางประมาณ500เมตรแต่ก็ยิงสำเร็จนะครับด้วยความเร็วในภายใน15วินาทีเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จเดี๋ยวรอดูครับว่าอนาคตเป็นยังไงบ้างแต่ว่าถือว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้นะครับวิทยาศาสตร์มีอะไรที่ท้าทายเสมอนะครับโอเควันนี้เราได้ประมาณนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจษฎ์ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดรเจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ ทุกวันศุกร์ Magnet Time 16:30 น.ถึง 17 น. 101.5 FM